อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
ตอนนี้ก็เจ้าอาวาสได้ไปพักเรียนที่อาราธนา
ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา
กราบสาม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
ถามมาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฆราวาสก็คือได้ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมไม่ว่าจะเป็นเทียนพรรษา ดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารกับภิกษุสงฆ์ซึ่งมาจำพรรษาใน อารามในวัดต่างๆที่ใกล้บ้านของตัวเอง ซึ่งเหมือนกับที่พวกเราทั้งคณะครูนักเรียนได้มาร่วมกันถวายอยู่นี้ถือว่าเป็นประเพณีเป็นการเจริญธรรมมันเป็นกุศลที่ได้มีโอกาสได้ถวายธรรมน้อมนำธรรมะต่างๆมาประพฤติปฏิบัติการถวายเทียนพรรษา ก็มีอานิสงส์คือพระภิกษุสงฆ์ในพรรษานั้นๆก็จะได้นำเทียนที่เราถวายนั้นไปจุดบูชา พระพุทธรูปจุดบูชาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาต่อไปมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็น สิ่งที่ชอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ ญาติโยมสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาให้มี ความสุขกายสุขใจคิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สำเร็จทุกคนทุกท่าน ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีถ้าใครจะกรวดน้ำอธิษฐานอะไรก็ขอให้อธิษฐานช่วงกรวดน้ำยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินา